หลังกลับไปนะครับ เมื่อสักน่าจะประมาณปี 2564 นะครับ ปี 2564 เนี่ยผมก็ได้เริ่มได้ยินชื่อของเสี่ยแป้งเนี่ยครับในฐานะชื่อแป้งนาโนดเนี่ยนะในตามสื่อต่างๆอะไรเงี้ยนะตามข่าวอะไรเงี้ยนะครับก็มีชื่อเสียงแต่ว่ายังไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว มารู้จักในส่วนของ เนื่องจากว่ามีชาวบ้านนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับร้องเรียนมายังกลุ่มทนายใจดีนะครับว่า มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับได้มีการบุกรุกเข้าไปในที่ดินของเสี่ยแป้งนะครับแล้วก็มีการใช้อาวุธสงครามเข้าไปข่มขู่ พนักงานหรือลูกจ้างที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยลงพื้นที่พัทลุงนะครับเข้าไปตรวจสอบว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหรือไม่นะครับแล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย รู้สึกว่าจะมีชาวบ้านรวมตัวกันกว่า100 คนนะครับกว่า100 คนเข้ามาให้ข้อมูลแล้วก็ ไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็เลยดำเนินการตามกระบวนตามกฎหมายก็เลยพาชาวบ้านไปนะครับ ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.เมืองพัทลุงนะครับณคราวนั้นก็มีชาวบ้านอยู่ประมาณเกือบ100 คนนะครับนี่น่าจะเป็นข่าวน่าจะมีข่าวนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เลยรู้จักกับเสี่ยแป้งตั้งแต่ตอนนั้นค่อนข้างจะรู้แล้วเขาก็ เราช่วยเหลือกันทางกฎหมายในฐานะของกลุ่มทนายใจดีซึ่งมีทนายหลายคนเข้าไปช่วยในคดีนั้นนะครับแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีจนภายหลังต่อมาเนี่ยก็ทราบว่ามีอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันหรือมีการ ขอโทษกันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็มีการถอนคำร้องทุกข์แล้วในคดีดังกล่าวนะครับแต่ว่าจนบัดนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าคดีที่ดังกล่าวนั้นนะเรื่องเนี่ยส่งไปยังปปช.เนี่ยจะมีการดำเนินการต่อหรือไม่นะครับอันนั้นก็จบไปและหลังจากนั้นผมก็ ไม่ได้เจอเสี่ยแป้งอีกเลยนะครับมาอีกทีนึงก็อาจจะเจอกันบ้างนะครับในตอนที่ผมไปทำคดีที่จังหวัดพัทลุงนะครับอาจจะแวะเจอแล้วก็แวะคุยกันหรืออาจจะทานข้าวกันบ้างเล็กน้อยแค่นั้นหรือครั้งสองครั้ง นะครับ
เสี่ยแป้งพาชาวบ้านไปร้องเนี่ยคู่ขัดแย้งคือพันตำรวจโทวิระนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเท่าที่ผมทราบนะแต่ผมไม่เคยเจอหน้าเลยนะ
ขยาย ขยายให้ฟังหน่อย
ผมไม่เคยเจอไม่เคยเห็นหน้าแล้วก็ไม่เคยแบบพูดคุยกับตัว นายตำรวจนายนั้นนะครับ
ครับ
ได้ยินชื่อแค่นั้นนะครับก็ไม่ได้แบบสติ๊กว่าเฮ้ยจะต้องเป็นใครหรือรู้จักใครแต่ในฐานะของนักกฎหมายเนี่ยเราต้องดำเนินการไปตามกระบวนการแค่นั้น
อืม อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชื่อใครถ้าหากมีพฤติกรรมอย่างที่ว่านะครับก็เอาเข้าสู่กระบวนการแค่นั้นนะครับ
อืม อืมคือยื่นฟ้องเนี่ยก็คือ
ยื่น
คนเดียวแจ้งความคนคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
แจ้งความครับแจ้งความ กับพวกครับ
กับพวก
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าการกระทำในวันดังกล่าวนั้นคือไปหลายคน
ครับ
พร้อมอาวุธสงครามนะครับแล้วก็เข้าไปโดยไม่มีหมายค้น
ครับ
อันนี้คือหลักๆที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปในกรณีดังกล่าวแล้วนะครับ
ครับ ทนายชัดพอรู้ไหมฮะว่า วิรัตเนี่ยถือว่าเป็นมือปราบยาเสพติดอันดับหนึ่งของพัทลุงเลยก็ว่าได้นะตอนนั้น
พอตอนหลังเนี่ยหลังจากเป็นข่าวตรงนั้นเนี่ยผมก็
ครับท่าน
มีทีมงานนะครับเราก็ต้องตรวจสอบประวัติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นนายตำรวจฝีมือดีนะครับถ้าในแง่ของการปราบปรามนะครับเป็นนายตำรวจในฝีมือดีนะครับมีผลงานในการจับปราบปรามแล้วก็มีผู้ต้องหาที่ถูกลงโทษในคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมากมายอันนี้เป็นที่ประจักษ์เพราะเราอยู่ในวงการของศาลหรือเราทราบคำพิพากษาของนักโทษเหล่านั้นอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับท่าน ครับ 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 ครับท่าน
อันนี้ ในส่วนของที่มุมนั้นนะครับแต่ในส่วนของมุมนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยปฏิบัติกับประชาชนอย่างนี้นะครับหรือ
อืม ครับ อืม ครับ
รู้แก่อำนาจแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายความผิด
อืม
เราก็เอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมส่วนจะผิดหรือไม่ผิดยังไงเขาก็ต้องไปพิสูจน์เองซึ่งผมได้ทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วในคราวนั้นนะครับ
อืม ตรงนี้ความคืบหน้า
อ๋ออันนั้นหลังเลยนะ
ครับ
เกี่ยวกับหนังสือใช่ไหมฮะเกี่ยวกับหนังสือที่มีนักโทษรายหนึ่งใช่ไหมครับส่งมาให้ผมใช่ไหมครับ ยังไม่มีความคืบหน้านะครับล่าสุดนะครับจากหนังสือดังกล่าวนะครับที่เผยแพร่ทางข่าวนะคือ
อืม
ผมต้องกราบเรียนก่อนว่า เรื่องนี้หนังสือเนี่ยมันมาตั้งแต่ปี 2565 แล้วนะครับ ครั้งแรกเนี่ยนะครับผมได้รับหนังสือฉบับนี้ซึ่งลงนามโดย
จตุพล
นักโทษก็คือนายจตุพลหรือแกล็กเนี่ยนะครับส่งมาให้ผมแต่ไม่ได้ส่งโดยตรงนะ
ครับ อ๋อ
ส่งผ่านมายังเพื่อนนักโทษในเรือนจำที่วันนั้นผมไปขึ้นศาล
อ๋อ
จังหวัดพัทลุง
ครับ
นะครับผมก็ยังไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเพราะครับเขาขอความอนุเคราะห์ผมให้ผมตามหนังสือเหล่านี้
ครับ อ๋อ
หนังสือเหล่านี้เนี่ยส่งไปยัง10หน่วยงานนะครับอาทิเช่น ส่งไปยังท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับส่งไปยังเลขาธิการสำนักป้องกันและปราบปรามในภาครัฐเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับสำนักพระราชวังด้วยนะครับประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเลขาสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักปปช.ภาค
อ่า อืม
9นะครับ
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสำนักงานปราบปรามยาเสพติด10หน่วยงาน
มีการส่งไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะถึงทนายชาติ
ส่งไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนาโดยผ่าน ทัณฑปฏิบัติของเรือนจำกลางพัทลุงอันนี้คือหนังสือที่เขาแจ้งมา
อ๋อ ครับ
นั่นถ้าในทางกฎหมายเนี่ยเราย่อมเชื่อได้ว่าถ้าถูกต้องนะทัณฑเมื่อมีหนังสือจากผู้ต้องหาเขามีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิตามกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ อืม
ทัณฑสถานจะต้องทำหนังสือส่งไปยังหน่วยงานทั้งหมด
อืมครับ
และหน่วยงานทั้งหมดจะต้องมีการเรียกรับส่งกลับมา
ครับ
แต่เผอิญผมได้หนังสือฉบับนี้ถึงแม้จะลงเดือนมิถุนาก็จริงแต่ว่าผมเขาเขียนเมื่อเดือนมิถุนาแต่ว่าผมได้รับน่าจะประมาณสักสิงหาหลังจากนี้ประมาณสัก 2-3 เดือน
อืม
เขาก็บอกว่า รู้สึกว่าทำไมหนังสือเขาไม่ถึงหน่วยงานแล้วไม่มีอะไรตอบรับมาทันทีก็เลยขอความอนุเคราะห์มาทางผมก็เอาหนังสือส่งมาให้ผมอีกครั้งหนึ่งที่เรือนที่ศาลนะครับที่ศาลโดยฝากเพื่อนๆมานะครับ ก็คล้ายๆกับผมอ่านแล้วก็คือว่าขอให้ช่วยติดตามไอ้10 เล่มนี้ให้หน่อย ในนี้ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับแล้วพอมาอ่านตอนหลังเนี่ยโอ้ยมันมีผู้ต้องหา
อืม
ลงชื่อถึง393คนซึ่งผมไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
นะครับว่า ไม่ปรากฏว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีนักโทษถึง393รายเนี่ยลงชื่อเพื่อเอาผิดกับ นายตำรวจเพียงนายเดียว
ท่านละ
นะครับ
อืม อืม
เพราะนั้นมันก็เลยน่าแปลกใจ แต่ผมก็เลย
อืม
ก็ยังไม่เชื่อก็ต้องไปตรวจสอบก่อนด้วยวิสัยของการเป็นทนายความนักกฎหมายนะครับผมก็ต้องเข้าไปที่เรือนจำ
ครับ ครับ
ก็ได้ไปพบ กับนายจตุพลนี่แหละเขาก็ยืนยันว่ามีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นจริง
อ่า อ่า
นายจะ
ติดครับ
อืม
เล่าโดยย่อให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไงเห็นบอกว่าโดนเรียกเงิน10,000
เป็นยาเสพติด
บาท
ก็ตามหนังสือฉบับนี้เลยครับผมก็ไปถามตามหนังสือฉบับนี้ว่า
ครับ
เรื่องที่เขียนมาตามหนังสือฉบับนี้เนี่ย
อืม
เรื่องจริงไหม
ครับ
เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงครับแค่นั้นอยากจะให้ผมช่วยติดตามหนังสือต่างๆเนี่ยผมร้องเรียนเข้าไปนะเนี่ยนะครับแล้วไม่มีอะไรกลับมาให้ผมเลยนะครับก็พูดแค่นี้เขาก็ยืนยันว่าโอเคเป็นเรื่องจริงนะแล้วก็ในนี้มันระบุชัดเจนนะครับว่าอย่างที่เขาพูดครับหนังสือค่อนข้างชัดเจนว่ามันมีการโอนเงินนะครับจากหมายเลขนี้ไปยังหมายเลขนี้ซึ่งการตรวจสอบมันไม่ยากเลยนะครับว่ามันมีการโอนจริงหรือเปล่า
อืม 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 ครับ อ่า ครับ
นะครับแล้วก็บุคคลที่ปลายทางที่รับเงินน่ะต้องแสดงตนนะครับว่าตกลงเงินที่ถูกโอนไป
ครับ
10,000 บาท
อืม
มันคือเงินอะไรกันเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่ใช้หนี้กันอะไรก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงก็ได้อะไรเงี้ยก็ชี้แจงมาได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีการดำเนินการในส่วนนั้น
ครับ ครับ อื ม
ครับ
นะครับเขาก็เลยส่งหนังสือฉบับนี้มาให้ผม
ครับ
เมื่อได้รับหนังสือฉบับนี้แล้วปุ๊บผมก็ดำเนินการโทรศัพท์ไปติดตามหน่วยงานอะไรต่างๆบ้างนะครับแล้วก็นอกจากผมแล้วก็ยังมีทีมงานที่อยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่หน่วยงานที่เรามี
อืม
connection อยู่ก็ทำตามหน้าที่นะครับสุดท้ายนะครับก็มี
อืม
หนังสือตอบกลับนะครับจากสำนักงานปปท.นะครับ เนี่ยตามหนังสือฉบับนี้นะครับส่งกลับมานะครับแล้วก็ส่งไปยัง
อืม
คุณจตุพลซึ่งน่าจะได้รับแล้วนะครับท่านอาจารย์ไพศาลเนี่ยน่าจะได้รับแล้วก็ว่า ได้มีการรับเรื่องไว้แล้วนะฮะมีหนังสือ ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังปปช.นะครับนะ ที่หมายเลขอะไรชัดเจนนะครับเมื่อ3สิงหาปี 65เพราะนั้นปปช.ได้รับเรื่องแล้วแน่หนึ่ง
ครับ แสดงว่ามีหน่วยงานเดียว
ครับ หนึ่งสอง
สอง
นะครับเขาก็ส่งโอเคใน10ใช่ไหมก็มี2ก็คือมีสภาผู้แทนราษฎรซึ่งลงนามรับโดยท่านชวนหลีกภัย นะครับ
อืม
รับแล้วก็มีเลขรับอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการส่งจากเรือนจำไปเมื่อวันที่23หนังสือรับนะครับรับเมื่อวันที่23สิงหา จากเรือนจำก็เป็นคนรับแล้วก็ นะครับส่งดังกล่าวไปยังรัฐฝ่ายนั้นพิจารณาดำเนินต่อไปก็คือ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปก็ส่งสภาผู้แทนราษฎรก็ส่งมายัง สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีต่อไป หลัง
อืม
แล้วนะครับเราก็แจ้งให้เขาทราบว่ามี2หน่วยงาน
อืม
ส่วนอีก8หน่วยงานเนี่ย เราก็ไม่ทราบว่า1นะครับ เรือนจำ จะได้มีการส่งเอกสารออกไปหรือไม่
อืม
นะครับอันนี้เราไม่ทราบ
ครับ
2ถ้าเรือนจำส่งออกไปแล้วหน่วยงานนั้นได้รับ และลงเลขรับ และแจ้งให้กับตัวนายจตุพล
ตัวอย่าง
หรือยัง
ครับ
2และอย่างเงี้ยเมื่อได้รับแล้วลงเลขรับแล้วดำเนินการอะไรต่อไป
อืม
นะครับ
ไอ้หนังสือขอโทษให้กับนายจตุพลหรือว่าเป็นกลุ่มคนที่โดนเหมือนกัน
เป็นพยานและก็เป็นบุคคลที่ถูกกระทำด้วย
ในลักษณะเดียวกันเหรอ
ในลักษณะเดียวกันก็คือในนี้มันจะมีเขียนนะครับ
เออ
อย่างเช่นเนี่ย รายที่46เนี่ย
ครับ
ได้เอาเงินไป 14,000 อย่างเงี้ยนะครับได้เอาเงินไปไม่ลงสำนวนได้เอาเงินไป500บาทเอาเงินไป600เอาไป
อืม
3,000 เนี่ยในนี้มันจะเขียน
อ๋อ
รายละเอียดยิบย่อยท้ายๆอยู่
ครับ อืม
นะครับแต่ ผมเบื้องต้นผมก็ได้มีการตรวจสอบบางรายนะครับบางรายที่อย่างเช่นที่มีการระบุเงี้ย
ครับ เออ
ก็ได้เข้าไปเยี่ยมที่เรือนจำนะครับเขาก็ยืนยัน
ครับ อืม
คือเราคงไปตรวจสอบทั้งหมดไม่ได้365คนผมก็ต้องสุ่มว่าเนี่ยอย่างคนอย่างเงี้ยนะครับที่เขียนว่าเอาเงินของกลาง
ใช่ ครับ
22,000 กินเหล้าเอง
อืม
แล้วอย่างรายที่6เนี่ยได้เอาเงินไป 60,000 เงี้ยเราก็จะขอคุยกับคนนี้
อืม ครับ
ซึ่งเป็นสิทธิตามกฎหมายของทนายความที่จะคุยก็เพื่อให้เขายืนยันข้อเท็จจริง
ครับ
ไม่ใช่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าลายมือพวกนี้มันมีตัวตนจริงหรือเปล่า 393 คน
อ่า
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทางเรือนจำหรือของหน่วยงานนะครับว่า393
ครับ
คนเนี่ย
ครับ
มีตัวตนจริงหรือเปล่า
ครับ
นะเป็นการแจ้งข้อความเป็นเท็จหรือเปล่า
อืม
และผมก็ยังเคยบอกเขานะครับว่า หนังสือฉบับนี้น่ะถ้าหากคุณยื่นมาเนี่ยไปยังหน่วยงานเนี่ยถ้าหากเป็นข้อความอันเป็นเท็จเนี่ย
อืม
ก็ต้องโดนข้อหาในการแจ้งข้อความไปเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานด้วยนะครับเขาก็ทุกคนก็ทราบนะครับทุกคนก็ทราบนะครับว่า
ครับ
ข้อความจะเท็จหรือไม่ทุกวันนี้
อืม
นะครับเรื่องดังกล่าวก็ยังไม่มีการสอบสวน
ครับ
ออกมาว่าตกลงมันมีมูลความจริงหรือไม่มีมูลความจริง
อืมครับ
ตรงนี้เอง
ผมไปเยี่ยมเขาที่เรือนจำเลยนะครับ
มันจากพัทลุงนะ
เรือนจำพัทลุงนะครับหลังจากที่ผมได้รับหนังสือนะผมก็ไปเยี่ยมเขานะครับเยี่ยมก็คือตัวหลักก็คือเยี่ยมนายจตุพลนะครับแล้วก็จะมีคนที่มีรายชื่อในนี้สัก
จตุพล
อืม
3-4-5 คนเนี่ยมายืนยันว่าเป็นตัวตนของเขาจริง
ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ พัทลุงจริงแน่นอนนะครับที่เรือนจำพัทลุงจริงแต่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นตามที่เขาพูดหรือไม่มันยังไม่มีการตรวจสอบจนถึงทุกวันนี้นะครับ
อืม
ที่บอกว่าเกิดขึ้นจริงอย่าง
มีบุคคลนายจตุพลมีตัวตนจริงมีผู้รับรองในรายชื่อนี้มีตัวตนจริงแต่เป็นแค่บางส่วนที่ผมได้พบแค่นั้นนะที่ทางทีมทนายเราไป 3-4 คนนะครับเราก็ไปพบมีผู้ต้องหาหลายคน 5-6 คนก็มายืนยันตัวตนว่า
ครับ
คุณเป็นรายชื่อในนี้อันนี้คือสิ่งที่เราตรวจสอบได้แต่ถามว่า หมายเลขบัญชีนะครับการโอนเงินเนี่ยเราไม่ได้ตรวจสอบเพราะเราไม่มีอำนาจในตรงนั้นอำนาจตรงนั้นจะต้องเป็นลักษณะของ เนื่องจากว่าเขาหนังสือมาเนี่ยคือเขาหนังสือประสงค์ขอให้แจ้งความร้องทุกข์เลยนะ ซึ่งตอนนั้นทนายความไม่มีอำนาจครับ เพราะเราไม่มีหนังสือมอบอำนาจร้องทุกข์
อืม
ครับ
เพราะนั้นสิ่งคนที่จะร้องทุกข์ได้ก็คือตัวเขาเองหรือผู้รับมอบอำนาจ นะครับเพราะนั้นคนที่ไปร้องทุกข์ได้ก็คือตัวเขา เขาก็เลยทำหนังสือส่งมายังหน่วยงานนะครับ
ครับ
เห็นในข่าวนะครับเห็นในข่าวว่า อาจจะมีคลิปที่2ที่3หรือคลิปต่อๆไปเรื่อยๆมานะครับถ้าเขาแสวงหาความยุติธรรมนะเพราะว่าที่เขา คลิปเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้เห็นพร้อมสื่อมวลชนนะครับแต่เห็นทีหลังด้วยซ้ำไปมีคนโทรมาเนี่ยอาจารย์ชัดมีน้อง2-3 คน
มันเป็นคดีที่สอง คดีอะไรฮะที่ว่าเพิ่งเมื่อวาน
คดีที่ต้องหาว่าปล้นทรัพย์อะครับ
อืม
ต้องหาปล้นทรัพย์หรือชิงตัวประกันอะไรนะที่ตามที่เป็นข่าวนะครับแต่จริงๆนะครับไม่มีข้อหาชิงตัวประกันนะครับข้อหาจริงๆ
อืม
ตามที่เราอันนี้มาก็คือเรื่องของการปล้นทรัพย์นะครับความผิดต่อเสรีภาพแล้วก็ความผิดต่อพรบอาวุธปืนนะครับไม่มีคำว่าชิงตัวประกันนะครับชิงตัวประกันนี่คือคิดกันไปเองนะครับผมก็ไม่
ครับ
อืม
ทราบว่าผมก็ไม่มีเพราะว่าตอนที่ผมต่อสู้คดีเนี่ยผมต่อสู้คดีว่าเขาไม่ได้ปล้นทรัพย์นะครับเขาไม่ได้มีอาวุธปืนนะครับ
อืม ทนายชัดขยายความให้ฟังหน่อยครับว่าเรื่องราวไอ้คดีเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเห็นแป้งบอกว่าไปช่วยเฉยๆแต่เขากลับเป็นผู้ต้องหาโดนแค่คนเดียวคือยังไง
ข้อเท็จจริงเมื่อวานเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะอึ้งอยู่เหมือนกันนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี้ยตัวทนายเองก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ ให้หลักในการสู้คดีเพียงอย่างเดียวว่า เขาเป็นคนที่มีฐานะ
อืม
นะครับมีความเป็นอยู่มีฐานะมีชื่อเสียงต่อสังคมแล้วเนี่ยเขาไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรที่จะต้องให้เขาไปปล้นเขากินไป
อืม
ชิงอะไรเขากินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไปขายยาเสพติดอะไรพวกนี้
จนสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็อึ้งเหมือนกันนะว่ามันมีอะไรที่ ลึกซึ้ง
อืม
โยงไปจนถึงตามที่พี่นักข่าวให้ข่าวนะว่าเป็นการชิงตัวประกันหรือช
อืมิ
งผู้ต้องหาไม่ได้ประสงค์เพราะนั้นแน่นอนเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เป็นการชิงทรัพย์
อืม
ถ้าเป็นอย่างที่เขาพูดนะครับก็เป็นการไม่ครับ
อืม เพราะว่าอะไรครับ
เห็นว่ารู้จักกันในเรือนจำรู้จักกันในเรือนจำแล้วก็เขาก็คงไปเล่า
อ๋อ
ให้กับเสี่ยแป้งฟังว่าเนี่ยเขามีความเดือดร้อนจากการกระทำของคนดังกล่าวนะครับ
อืม ครับ
จะทำยังไงดีนะครับเขาก็เสี่ยแป้งก็คงเสี่ยแป้งแล้วก็ทีมงานก็คงแนะนำนะครับว่าก็มีกลุ่มทนายอยู่กลุ่มหนึ่งที่ทำอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
ว่าลองส่งจดหมายมาหาผมดูอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็โอเคทำให้
จตุพลคงบุญเนี่ย
อ่า
ถึง
นักโทษชายแป้ง
ครับ
ครับก็นับตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดวันที่3พฤศจิกามั้งที่เขาหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับผมก็รอคอยนะรอคอยว่าเฮ้ยเขาจะติดต่อมาหาผมไหม
ครับผม ครับ
หรือจะโทรมาหาผมไหมอะไรเงี้ยก็นับแต่นั้นก็ไม่เคยได้มีการติดต่อมาเลยนะครับ
อืม
ไม่เคยติดต่อมาเราในฐานะทนายความนะครับผมก็ นักกฎหมายนะครับผม ที่แป้งเขาบอกว่าความยุติธรรมไม่มีจริงเนี่ยจริงๆ
ครับ
เขาอาจจะมุมมองของเขาในความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ แต่ผมในฐานะกลุ่มทนายใจดีแล้วก็นักกฎหมายนะครับ ให้ความมั่นใจเลยครับว่าความยุติธรรมมีจริงๆนะครับ
อืม
ให้แป้งกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วก็หากมีหลักฐานอะไรนะครับ หรือชี้ช่องอะไรมานะครับ ทางผมก็จะช่วยเหลือเต็มที่นะครับ และหวังว่านะครับถ้าเขาได้มีโอกาส
อืม
นะครับ กลับตัวกลับใจที่จะเข้ามาสู้คดีเนี่ย ก็ให้ติดต่อมาอย่างผมได้ และผมก็จะพาเขาไปมอบตัวนะครับ ซึ่งส่วนวิธีการมอบตัวนั้นน่ะ
อืม
ก็อาจจะไม่เป็นแบบทั่วไป วิธีการมอบตัวมันมีมากมายหลายแบบ ซึ่งการมอบตัวที่จะให้ปลอดภัยต่อเขาที่สุด ซึ่งเขาก็กลัวนะครับว่าถ้ามอบตัวแล้วอาจจะไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย ซึ่ง เราก็จะ มีการมอบตัวหรือพาเขาไปมอบตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วรับเลยนะครับว่า ทุกคดีนะครับ ถ้าหากเขา อยากให้เราช่วยนะครับ ผมก็จะช่วยเขาจนถึงที่สุด จนคดีถึงที่สุดนะครับ ผมให้กลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปรายงานตัวตลอดอะไรเงี้ยนะครับ
อืม แล้ว
แค่นั้นแหละครับ
ตอนนั้นเมียก็
ก็มาด้วยครับ
เมีย มาด้วยตอนนั้น
ก็จะพาลูกมาด้วยอะไรเงี้ย
พาลูกมาด้วย
แต่ ใช่แต่ว่าในปกติแล้วเราจะไม่ให้เด็กเข้าไปในบัลลังก์อยู่แล้ว เด็กตัวเล็กๆนะครับ
เออ
แบบเบาะเงี้ยนะครับ ก็พาปุ๊บก็ได้รับอนุญาตให้ลงเข้าก็ให้ห้องพิเศษอ่ะ
อ๋อแปลว่าเด็กนี้ยังเล็กอยู่เลยเหรอ
ให้ เล็กมากคลอดแบบเบาะตัวยังแดงๆอยู่เลย
ทารกกี่วัน
ผบ.เรือนจำแล้วก็ผู้อำนวยการนะครับ
ทำร้ายร่างกาย
เรื่องถ้าดูในนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการขายอาหารแพง แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังนะครับ ซึ่งเป็นญาติของแป้งเองนะครับ
อ๋อ
หนึ่งมี2ประเด็นคือขายสินค้าเกินราคาที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะครับ แล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับ